สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ หากวันนี้ค่ะคุณเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังมองหาประกันสุขภาพให้ลูกรักของคุณอยู่นะคะ เอ๊ะฉันจะเลือกแผนไหนดี จะเลือกบริษัทไหนดี จะเลือกคนไหนดีนะคะ ตัวแทนคนไหนดีนะคะ วันนี้หยุดดูคลิปนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าคุณอาจจะได้คำตอบจากคลิปนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะออนมาพร้อมกับแผนประกันสุขภาพตัวใหม่เลยนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ AIA ค่ะ ที่ออกแบบความคุ้มครองนะคะ ให้เหมาะสมกับเด็กนะคะ วัยแรกเกิดจนถึง 10 ปีค่ะ กับแผนนี้เลยค่ะชแนลนี่นะคะ ตัวนี้เป็น AIA Health Happy Kids นะคะ เพิ่งออกมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยน่าจะยังไม่ถึงปีนะคะสำหรับแผนนี้นะคะสำหรับจุดเด่นของแผนนี้บอกก่อนนะคะว่าเป็นแผนประกันวงเงินเหมาจ่ายนะคะ สูงสุดถึง 25 ล้านนะคะ แล้วก็เป็นแผนความคุ้มครองที่New Health Standard ก็คือ 13 หมวดการรักษานะคะ แบ่งตามมาตรฐานตามคปภ.กำหนดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่าค่ะ ว่าแผนนี้จะคุ้มครองยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ วงเงินการรักษาแล้วกันเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นวงเงินเหมาจ่ายนะคะ หลักล้านเนี่ยมีเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ก็เริ่มต้นกันที่ 1 ล้าน 5 ล้าน 15 ล้าน แล้วก็ 25 ล้านนั่นเองค่ะ ในส่วนของค่าห้องนะคะ ก็จะเริ่มที่ 1,500 บาท ไปจนถึง 9,000 บาทนะคะ และค่ารักษาพยาบาลเฉพาะหมวดที่ 2 นะคะ ตรงนี้ค่ะจะจำกัดวงเงินอยู่ที่ครั้งละ 20,000 บาทนะคะ ไปจนถึง 40,000 บาทนั่นเองค่ะ ถัดมาหมวดที่ 3 นะคะ เป็นในเรื่องของค่าแพทย์เยี่ยมไข้นะคะ ในแต่ละวันค่ะ ก็จะเริ่มต้นกันที่ 1,000 บาท ไปจนถึง 6,000 บาทนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่หมวดที่ 4 นะคะ ในเรื่องของการผ่าตัดนะคะสำหรับหมวดนี้ค่ะเหมาจ่ายตามจริงนะคะ ถัดมาเป็นในเรื่องของหมวดที่ 6 นะคะ ก็คือในเรื่องของค่ารักษาติดตามอาการนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาจ่ายตามจริงนะคะ ไปต่อหมวดที่ 7 เลยนะคะ เป็นในเรื่องของอุบัติเหตุฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ ตรงนี้เหมาจ่ายตามจริงนะคะ ไปต่อหมวดที่ 8 ค่ะ เป็นในเรื่องของเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ แผนนี้เนี่ยทุกแผนเลยนะคะ เหมาจ่ายตามจริงค่ะ ในหมวดที่ 8 หมวดที่ 9 นะคะ หมวดที่ 10 หมวดที่ 11 เป็นในเรื่องของการรักษาโรคไตนะคะ โรคมะเร็งต่างๆนะคะ เหมาจ่ายตามจริงค่ะ หมวดที่ 12 รถพยาบาลฉุกเฉินเหมาจ่ายตามจริงค่ะ และหมวดที่ 13 นะคะ ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเล็กนะคะ เหมาจ่ายตามจริงค่ะ และข้อดีของแผนนี้นะคะ มีในส่วนของ OPD ด้วย OPD ก็คือผู้ป่วยนอกนะคะ มีเฉพาะในแผน 25 ล้านบาทค่ะ ครั้งละ 2,000 บาทนะคะจำกัดสูงสุด 30 ครั้งใน 1 ปีด้วยนะคะสำหรับแผน AIA Health Happy Kids ค่ะ สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่น้องอายุ 15 วันค่ะนะคะ ต่ออายุได้ถึงอายุ 98 คุ้มครองไปจนถึงอายุ 99 เรียกได้ว่าทำแผนนี้แผนเดียวจบนะคะ ถือกันยาวๆเลยค่ะ แล้วก็แผนนี้นะคะมีอีกหนึ่งจุดที่ต้อง ให้ความสนใจนะคะ นั่นก็คือเป็นในเรื่องของความรับผิดส่วนแรกนะคะสำหรับแผนนี้ค่ะ มีความรับผิดส่วนแรกให้คุณพ่อคุณแม่เลือกนะคะ จะเป็น 10,000 บาท หรือว่า 30,000 บาทค่ะสำหรับความรับผิดส่วนแรกเนี่ยนะคะ จะถูกเก็บนะคะ หรือว่าจะต้องจ่ายนะคะ เพียงถึงอายุแค่ 10 ปีเองนะคะ แต่พอน้องอายุ 11 ปีขึ้นไปนะคะ บริษัทก็จะปรับแผนความคุ้มครองโดยอัตโนมัติเลย โดยนำความรับผิดส่วนแรกออก แล้วก็ในหมวดที่ 2 เมื่อสักครู่ที่จำกัดวงเงินนะคะ หมวดที่ 2 ก็จะปรับเป็นเหมาจ่ายนะคะ โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องยื่นใหม่ ไม่ต้องตรวจสุขภาพใหม่ใดๆเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจแผนนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยตามช่องทางนี้นะคะ